ไปงานแต่งงานใช่ค่ะก็ต้องเป็นอย่างเดียวแหละจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้ไงหรอใส่รองเท้าไปจะชวนออกกำลังกายเพราะว่า แฟนแฟนรายการเราขอเข้ามาถ้าท้าเลยอยากได้ท่าไหนอยากได้ท่าไหนว่าก็ออยากลดความอ้วนแขนขาใหญ่เนี่ยต้องทํายังไงแต่ที่สําคัญนะคะอีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะปีใหม่แล้วด้วยใช่ไหใครที่บอกว่าที่เกียจแบบว่าไม่ออกเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้อะไรอย่างงี้ผัดวันประกันตัวโิดซสว่านปีใหม่เนี่ยก็ให้กําไรกับชีวิตให้สิ่งดีกับชีวิตสิ่งดีกับร่างกายสักนิดนึงงี้ละกันนะเราอยากกันว่ามันจะเละเราก็เลยเชิญกูรูด้านออกกําลังกายมานะคะมาส้อนพวกเราแล้วก็คุณผู้ชมด้วยไม่ใช่ใค่ ที่ไหน Cool a เย้มาดูค่คุั้เกรมสวัสดีมากครับเห็นว่าตอนนี้ทำสโตงสตูเองเป็นของตัวเองแล้วนะที่ใดครับผมยังเริ่มยังเริ่มแล้วอยู่แถวทองหล่อครับทองหล่อเนานครับ Energy Energy Studio เดี๋ยวทต้องไปเฉย อยู่แถวท่องหลดทำไมไม่ไปเปิดแถวพระประแดงอะไรี้ยมาเลือกออกกำลังกายของเราดีกว่าถามคุณแอมเลยนะคะปกติสาวๆเนี่ยเขาออกกําลังกายเพื่อลดแล้วก็กระชับส่วนไหนมากที่สุดส่วนใหญ่แล้วจะลดเอวรอบข้างแล้วก็ต้นแขนหรือว่าสะโพกนยครับจะเป็นจุดที่ต้นขเน้นเนเน้นส่วนเกินเลยนะแล้วของส่วนเกินยากสุดจะเป็นเอวนะครับเท่าที่งพมเจยหน้าท้องจริงๆแล้วเราดูเหมือนว่า ท้องจะป่องแต่จริงๆแล้วไม่ใช่หนะ้าท้องเป็นที่กระดูกสะโพกต่างหากเนื่องจากว่าบางคนเนี่ยมีบุตรมาแล้วเนอค,ครับะสะโพกก็แอนไปข้างหน้าท้องเราก็รู้สึกเอ๊นะหน้าท้องล่างเรามีแต่ในความเป็นจริงเราต้องปรับสะโพกกลับมาต่างหาแล้วหนะ้าท้องก็จะหายไป มีใครมาบอกว่าฉันท่าท้องใหญ่เอยๆเลยนะมันจะดูครั้งที่แล้วเราออกกาลังกายด้วยอุปกรณ์ที่ใช้ในบ้านครั้งนี้ควรจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้างคะครั้งนี้ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เลยครับมีแค่เสื้ออย่างเดียวก็พอจะได้ไม่ต้องไปค้นหากันเสือแล้วหมอแล้วก็บอหมี่แล้วมันจะเพียวไม่ได้เอางี้ดีกว่าเดยวในระหว่างนี้เนี่ยให้บรรดาเมียจ๋าไปหาเสื้อด้วยเนาะเราจะได้มาวางเสื้อกันแล้วก็ช่วงหน้าเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะค่ะ